สวัสดีนะคะทุกคน เจอกันอีกแล้ว ช่องแม่หน่อยชาแนล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ ช่องแม่หน่อยชาแนลทุกคน ยายหน่อยไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วยายหน่อยคิดถึงนะคะ ไม่ใช่สองเดือนแล้วเหรอที่ยายหน่อยไม่ได้ไลฟ์สด คิดถึงทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเฮงปังๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ อ่าไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงเหมือนเดิม ด้วยภารกิจอะไรมากมายยายหน่อยก็เลยไม่ได้มีเวลาไลฟ์สด คิดฮอดหมู่คือเก่าละค่ะ การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น ยืนยันตัวตนกับ เอ ไอ <laughs> ก็บอกว่านี่นะนี่นะหน้ายายหน่อยนะยายหน่อยยังยายหน่อยยังไลฟ์สดอยู่ยายหน่อยยังทำช่องอยู่นะคะเพื่อนๆ คือไม่ได้เห็นยายหน่อยไลฟ์นาน ทุกคนอาจจะว่าอ้าวยายหน่อยไปไหนก็ไม่เห็นยายหรือว่ายายหน่อยไม่ได้ทำช่องแล้ว ประมาณนี้ ยายหน่อยทำอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ด้วยภารกิจ ภารกิจยายหน่อยไม่ค่อยมีเวลางานเยอะงานเยอะมาก ยายหน่อยไม่ค่อยมีเวลายายหน่อยก็เลย เพื่อนๆเชื่อไหมว่าหาเวลาในการ จะทักทายเพื่อนๆไลฟ์สดยากมากเลย ตอนนี้นักศึกษาก็เปิดเทอมแล้วยายหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาด้วยภารกิจต่างๆมากมายอีกทั้งช่วงนี้หน้าฝนเนาะฝนตกบ่อยไม่กล้าเล่นโทรศัพท์วันนี้บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆวันนี้บรรยากาศดียามแลงยายหน่อยก็เลยว่าอ้าวเอาบรรยากาศยามแลงมาฝากเพื่อนๆก่อนทุกคนเห็นไหมคะ อ่า สวยงามมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศยามแลงนี่เนี่ยค่ะต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้บรรยากาศยามเช้าทุกคนเห็นไหมเวลายายหน่อยไลฟ์สดก็จะมีเสียงนกค่ะ ก็จะมีเสียงนกค่ะเพื่อนๆเสียงนกเห็นไหมสวยงามมากค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะตอนนี้ยายหน่อยนั่งอยู่หน้าบ้าน <laughs> ยายหน่อยนั่งอยู่หน้าบ้านไลฟ์สดเพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ยายหน่อยนั่งอยู่หน้าบ้านไลฟ์สดเพราะว่าเข้าไปในบ้านไม่ได้ค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่ในบ้านทุกคนอยู่ในบ้านเขาดูทีวีกันยายหน่อยก็เลยต้องมานั่งไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน <laughs> นี่แหละค่ะยายหน่อยจะมีปัญหาในการไลฟ์สดอยู่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆเอาบรรยากาศยามแลงมาฝากค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สิบล้านดวงตา ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย พลังใจพลังบวก คุณยายนั่งไลฟ์สดอยู่หน้าบ้าน <laughs> เข้าไปในบ้านไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกคนเขาดูทีวีกัน <laughs> ยายหน่อยก็จะเสียงดัง ก็จะเสียงดัง อืม ยายหน่อยก็จะเสียงดัง ก็เลยออกมานั่งหน้าบ้าน บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆหน้าบ้าน บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลย หน้าบ้านยายหน่อย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่มาส่งพลังจิตพลังใจ ทุกคนพามาดูรถ รถกำลังวิ่งผ่าน ยายหน่อยมานั่งเล่นหน้าบ้าน เห็นไหมทุกคน อันนั้นคือถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆ เอามาดูรถฝั่งนี้ก่อน พามาดูบรรยากาศแบบบ้านๆยายหน่อยเป็นคนบ้านนอกคอกนานะคะเพื่อนๆ ยายหน่อยเป็น